ครับสวัสดีครับพบกับผมหมอจากม o ตโตครีเอเตอร์ช anel กับการดูดวงไพ่ย,ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งท่านท,ที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความผ่อนคลายนะครับผมตั้งใจดูอย่างจริงจ,งจังนะการทำนายทายทักของเรานี้ใช้วิธีเสี่ยงไพ่ทาโร่เป็นหลักซึ่งอ้างอิงเนื้อหาและคำทำนายจากตำราสากลที่ดูกันทั่วโลกนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะโอเคนะ มาดูกันเลยนะวันนี้เราก็จะมาทำแรนดอมเสี่ยงทายทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ย,ยิปซีกันเช่นเคยโดยใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับนะครับ นะร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับผมจะใช้ไพ่สองสำรับร่วมกันนะทำใจสบายสบายให้สงบเป็นสมาธินะครับนึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์พระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อได้เลยหรือจะทำใจสงบโล่งๆไว้ก็ได้เช่นกันครับทุกคำทำนายนี้ดังกล่าวไปแล้วว่าอ้างอิงจากเนื้อหาสากลที่ดูกันทั่วโลกนะครับ โปรดใช้วิจารยณในการรับชมนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือคุณกําลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่จากสิ่งดีๆที่คุณเคยทําไว้เออๆน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้พลังงานดีแน่นอนวันนี้ลองสังเกตดูวันไหนเราตื่นเช้ามาอย่างสบายใจเรามักจะเป็นวันดีๆทั้งวันอะไรแบบนี้นะครับมาเสี่ยงทายกันนะวันนี้ใบแรกคุณได้โอ้โหเจ็ถ้วย สว่นน so ็อปครบเ ถ้วยคุณจะมีทางเลือกตัวเลือกที่หลากหลายเข้ามาในชีวิตเลยมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายตามหน้าไพา่ตามความหมายไพ่ย,ยิปซีสากลไพ่ทาโรสากลตำราว่าไว้เจ็ดถ้วยปรากฏออกมาเมื่อไรนะครับหมายความว่าคุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาในชีวิตได้สิ่งดีๆได้ทางเลือกแม้แต่ได้ของขวัญของกำนันที่คุณอยากจะได้มานานแล้วอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะลงทุนลงแรงกระทำสิ่งใดไว้จะเป็นการงานเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่คุณงามความดีของคุณมีโอกาส กลับมาตอบแทนคุณเร็วๆนี้ตรงตามหัวข้อเป๊ะใบแรกก็สวยงามแล้วมาดูกันต่อเลยนะครับอืมคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่เร็วๆนี้จากสิ่งดีงามที่คุณเคยทำไว้ทำดีได้ดีนั่นแหละนะครับการดูดวงช่องเราสนับสนุนการดูดวงแบบไม่งมงายเป็นการดูดวงเชิงสร้างสรรค์เอาคำทำนายไปใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้จับต้องได้เออนะ โอ้โห oh, ชัดๆ2เหรียญทัวร์เพนทาเคิลช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างผ่อนคลายสบายอกสบายใจเป็นอย่างมาก2เหรียญตีความตามความหมายตรงตรงตามตำรามันเป็นเรื่องของการหมุนเงินหมุนเวียนการจับใจ่ายใช้สอยที่บาลานสมดุลสมดุลดีแต่ก็ยังตีความถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวได้ว่าช่วงเวลานี้ ชีวิตคุณจะไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปทุกอย่างจะสมดุลดีแบบอ่าสามารถแบ่งเวลาได้อย่างลงตัวในการทํางานทําเรื่องส่วนตัวแบ่งเวลาให้ครอบครัวแบ่งเวลาให้เพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรแบบนี้คุณจะบริหารจัดการเวลาและการเงินรวมถึงทรัพยากรต่างๆที่คุณมีอยู่ได้อย่างลงตัวดีมากอ่ารับไว้เลยนะครับพลังงานดีๆลุ้นไปด้วยกันเป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่งอ่า รันดัมไพเป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่งคำทำนายออกมาอย่างไรเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะครับนี่การดูดวงอย่างสร้างสรรค์ไม่งมงายครับผมโอ้โหเดอะทาวเวอร์ The Tower. คุณไม่ต้องกลัวทาวเวอร์นะเดอะทาวเวอร์ Tower, ถ้าความหมายใบเดียวเนี่ยออกมามันน่าหวั่นใจสักหน่อยว่าจะเกิดเรื่องอะไรน่าหวั่นใจหรือไม่ แต่ในบริบทนี้หัวข้อนี้ผมทํานายดีว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างปุบป,ปับฉับพลันนะครับจะเกิดขึ้นอย่างทันอกทันใจอะไรประมาณนี้บางทีได้เกินคาดคนที่คุณคาดหวังคนที่คุณหวังไว้สิ่งดีๆที่คุณอยากได้อาจจะมาปรากฏต่อหน้าคุณหน้าบ้านเร็วๆนี้เลยเป็นไปได้นะครับอาจจะมีคนส่งของมาเซอร์ไพรส์หรือ ใครบางคนจะมาหาคุณด้วยตัวเองเพื่อส่งมอบของดีๆสิ่งดีๆบางอย่างให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นสิ่งของความสัมพันธ์หรือแม้แต่การมาพบปะนัดเจอกันเพื่อการไปดินเนอร์ไปพบปะสังสรรค์ไปทานข้าวกันหรือไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆก็เป็นไปได้สิ่งดีๆในทุกมิติความสัมพันธ์สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกําลังใฝ่ฝันอยากได้อยู่คุณจะได้มาราวปาฏิหาริป์ปุบปรับทันใจด้วยอ้าวไปกันต่อ ไม่ธรรมดาสามใบแรกก็ค่อนข้างเชื่อได้ว่าวันนี้จะเป็นพลังงานที่ดีตามออกมาเรื่อยๆและจะดียิ่งขึ้นนะครับความโชคดีกำลังมาพูดไม่ทันขาดคำโอ้โหรับไว้เลยสุดยอด The Emperor ความโชคดีกำลังมาจากสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้ The Emperor ราศีเมษก็เด่นตัวตนไพ่จักรพรรดิไพ่ดีเอ m ม e r o r อตามตำราว,ว่าไว้ใบนี้ปรากฏออกมาเมื่อไหร่ สิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแรกเลยคืออำนาจวาสนาบารมีท่านที่ทํางานเกี่ยวกับการใช้อำนาจวาสนาบารมีการเป็นคนในเครื่องแบบเด่นมากๆราศีเมฆก็เด่นดังกล่าวราศีอื่นก็ดูได้นะครับนี่คือพลังงานรวมนะ ตัวคุณเองมีโอกาสเติบโตในสายงาน,างานเติบโตในชีวิตมีอำนาจวาสนาบารมีสูงขึ้นโดยลำดับรีความหมายหนึ่งแปลว่าคุณกำลังมีผู้มีอำนาจวาสนาบารมีผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจับตาคุณอยู่ด้วยความชื่นชมอยากสนับสนุนอะไรแบบนี้ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอารับไว้เลยคุณทำคุณงามความดีไว้ยเยอะผู้ใหญ่เล็งเห็นแล้วนะครับ บางท่านที่เคยน้อยใจว่าโอ้ทำความดีไม่มีใครเห็นอย่าน้อยใจบางทีผู้ใหญ่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นตามความเชื่อสิ่งดีๆกำลังมาแน่นอนถ้าคุณทําความดีมาโดยตลอดนะครับไปกันต่อนะอืมโอ้ลุ้นไปด้วยกันเห็นเห็นอยู่นะ Wheel of Fortune ออกมากันแบบนี้ทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าความโชคดีมาแล้วตรงตามหัวข้อเป๊ะรับไว้เลยผมรับด้วยโชคดีไปด้วยกันวิลออฟฟอร์จูนกงล้อโชคชะตาตามปกติถ้าใบเดียวนะครับมันจะเป็นวงล้อที่หมุนไปเรื่อยคนเรามีทั้งโชคดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปหมุนวนไปเรื่อยๆแต่ณนะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงขาขึ้นของคุณดูจากใบแรกๆแล้วนะครับรวมถึงเมื่อกี้ที่มีเอ็มเปอเรอร์ออกมาเนี่ยเอ็มเปอเรอร์กับวิ e ออฟฟอร์จูนโชคดีแน่นอน นอกจากตัวคุณเองจะเติบโตขึ้นแล้วยังมีผู้ใหญ่อุปถรัรมภ์ดังกล่าวและยังมีโชคดีด้านอื่นๆเกิดขึ้นด้วยตรงตามหัวข้อนี้เลยที่ว่าโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังมาจากสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้นี่ผมเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะครับ ประกอบคุณงามความดีมาโดยตลอดชอบช่วยเหลือผู้คนอะไรแบบนี้ที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยบ้างลำบากบ้างหรือไม่ได้อย่างใจหลายๆอย่างไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดย้อนหลังไปไกลมากมายให้อยู่กับปัจจุบันคนเราบางทีมันเป็นจังหวะชีวิตทําอะไรไม่ได้อย่างใจมันเป็นจังหวะชีวิตช่วงหนึ่งเท่านั้นแต่นับจากนี้เป็นต้นไปขอให้เชื่อมั่นว่าคุณอยู่ในดวงขาขึ้นและจะมีความโชคดีจากคุณงามความดีของคุณนั่นแหละนะครับทำยังไงได้อย่างนั้น7ดาบ7 of s w o r d s ส บอกแล้วนะย้ำเลยเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งพูดไปว่าไม่ต้องไปกังวลอดีตมากมายไม่ว่าอดีตท,ที่ผ่านมาจะเจ็บปวดผิดหวังเสียใจไม่ได้ดังใจอะไรก็แล้วแต่ปล่อยวางให้หมดปล่อยวางสิ่งที่ไม่จําเป็นและไม่ต้องไปแคร์คาวิจารณ์คํานินทาของผู้คนรอบข้างไม่มีใครทําอะไรคุณได้ คนเราอยู่ในที่สว่างย่อมเป็นที่จับตามองเป็นธรรมดานะครับยิ่งบางท่านบางคนมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักมากมายคนรู้จักเยอะยิ่งถูกพูดถึงในมากมายนะครับยิ่งถูกกล่าวถึงมากมายใครจะพูดถึงอย่างไรช่างเขาจะพูดถึงในทางที่ดีก็น้อมรับไว้ถ้าพูดถึงในทางที่ดีถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะและถ้าเป็นอย่างที่เขาว่าก็ปรับปรุงตัวก็แค่นี้เองนะครับทําใจสบายๆขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีนะครับ การดูดวงนี้เป็นแนวทางดังกล่าวที่ย้ำเสมอนะเป็นแนวทางดูดวงแบบสร้างสารรค์ไม่งมงายใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตดวงชะตาส่วนหนึ่งการดำเนินชีวิตส่วนหนึ่งการกระทําอีกส่วนหนึ่งอ่าสำคัญมากๆทำอะไรได้อย่างนั้นอืคุณทําความดีมาโดยตลอดไม่ทันขาดคําใบนี้ตรงเป๊ะเห็นไหมไพ่เหมือนจะรู้ใจเราไพ่าทาโร่ไพ่ยิปซีไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไม่งั้นเขาไม่ดูกันทั่วโลกเป็นสากลหรอกเออไพ่าทาโร่เนี่ย จัดเม้นออกมาสอดคล้องกับหัวข้อนี้ยืนยันการันตีคอนเฟิร์มเลยว่าสิ่งดีๆที่คุณเพียรทํามาตลอดกาลังจะส่งผลดีกับคุณเร็วนี้แล้วนะอย่าท้อใจนะครับอย่าวันไวอย่าท้อใจถ้ายังรู้สึกว่ายังประสบความสําเร็จไม่มากพอทําความดีเพิ่มเข้าไปอีกไม่ต้องแคร์คาคนไม่ต้องแคร์คาวิจารณ์ใดๆใครจะว่าคุณเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทําถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ในความถูกต้อง ย้ําว่าอยู่ในความถูกต้องทําไปเลยแต่ก็ขออนุญาตแนะนํานิดนึงว่าใช้ความถูกต้องแบบอารมุ้มอร่วยนะอย่าแข็งกระด้างเกินไปบางทียืดหยุ่นได้แล้วก็ยืดหยุ่นบางอย่างเพื่อให้บรรยากาศดูไม่ตึงเครียดเกินไปเออเพราะบางทีการใช้ความถูกต้องแบบแข็งกระด้างอาจทําให้เกิดความตึงเครียดเกิดบรรยากาศตึงเครียดเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดการเถียงกันได้ บางสิ่งบางอย่างอ่อ,อนโอนได้อ่อ,อนโอนไปก่อนแล้วใช้ความถูกต้องค่อยๆเกลี่ย,ย clear, ให้มันเข้าที่เข้าทางอเรียกว่าดูทิศทางลมดูทิศทางสถานการณ์ก็ได้อย่างที่กล่าวไปแล้วความถูกต้องเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าตึงเกินไปมันจะเกิดความตึงเครียดบรรยากาศจะเครียดได้ย่อนเกินไปก็ไม่ดียึดทางสายกลางไว้นะครับทําดีโดยใช้หลักทางสายกลางแล้วจะดีทําอย่างไรได้อย่างนั้นจัดเม้นมาหายห่วงทําดีได้ดีแน่นอน แต่ก็ต้องเตือนตรงๆนะขออนุญาตเตือนตรงๆอีกครั้งหนึ่งว่า,น,านอกจากทำดีได้ดีแล้วเนี่ยถ้าคุณเคยทำผิดพลาดไว้คุณก็ต้องรับผลนั้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเคยผิดพลาดไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าเป็นความพลั้งเผลอก็แล้วแต่แก้ไขให้เรียบร้อยทุกคนผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรนะครับเราเป็นกลังใจให้กันเสมอโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็โอ้โหเก้าถ้วยสุดยอดนายอบครับไม่ธรรมดา ชีวิตคุณตามดวงชะตาตามหน้าไพ่ตำราว่าไว้ในออฟคัพสเก้าถ้วยออกมามันควรจะเป็นวิถีทางที่มาถูกทางแล้วช่วงเวลานี้ดวงคุณอยู่ในขาขึ้นตามที่เปิดไปใบแรกๆดังกล่าวไปแล้วและใบนี้ยังคงยืนยันว่าชีวิตคุณควรจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอุดมสมบูรณ์หมายถึงอะไรหมายถึงทรัพย์สินเงินทองอาหารการกินความเป็นอยู่จะสุขสบายมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆคุณลองมองย้อนกลับไป10ปี20ปีที่แล้วนะครับหรือหลายๆปีจะกี่ปีก็แล้วแต่ ผมว่าคุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกว่าปัจจุบันปัจจุบันนี้ชีวิตคุณดีขึ้นมากถูกหรือไม่เออทบทวนดีๆ แต่บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นช้าไม่ทันใจอะไรก็ว่าไปหรือมีอุปสรรคมาเป็นระยะระยะไม่ต้องกังวลน,นี่คือเรื่องปกติของชีวิตคนชีวิตมนุษย์นะครับคนเราจะให้ราบรื่นร้อยเซมันก็เป็นไปไม่ได้แต่จะมีอุปสรรคร้อยเปซตมันก็คงไม่เกิดขึ้นมันต้องมีดีบ้างเหนื่อยบ้างสลับกันไปลองมองย้อนไปหลายๆปีชีวิตคุณณนะปัจจุบันดีขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วลองทบทวนดูนะแต่ถ้าบางท่านบอกว่าโอ้ยก็ยังลําบากอยู่ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นช่วงกา,การใช้กรรมเก่าตามความเชื่อผมไม่ได้พูดเองนี่พระท่านสอนมานะครับคนเราบางทีช่วงดูแลจัดการกรรมเก่าอาจจะต้องลำบากสักหน่อยเดี๋ยวพอพ้นได้ก็จะลืมตาอ้าปากได้ซึ่งผมเชื่อว่านับจากนี้ไปไม่นานนักไม่นานเกินรอคุณจะชีวิตดีขึ้นโดยลําดับแน่นอนส่วนคนที่สบายสุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นอ่านะเชื่อมั่นในสิ่งดีที่คุณทําไว้เถอะความโชคดีครั้งใหญ่กํลาลังมาละตามหัวข้อเลย เนื่องจากผลดีสิ่งดีที่คุณทำไว้นะโอ้โหราชาดาบ King of s w o r d s ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจวางตัวให้ดีทำตัวให้ดียึดถือความถูกต้องดังกล่าวแล้วคุณจะเป็นที่รักที่ชื่นชมของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับลุยให้เต็มที่ไม่ว่าตอนนี้คุณจะจับงานบริหารโปรเจกต์ใดอยู่ก็แล้วแต่ผลงานคุณเข้าตากรรมการเข้าตาผู้ใหญ่อย่างแน่นอน ทำให้ดีสุดฝีมือนะครับแล้วก็ไปกันต่อนะครับอ่าลุ้นกันลุ้นกันลุ้นไปด้วยกันลุ้นโอ้โหราชินีไม้เท้าคุยนับวอนส์ผู้ใหญ่เยอะมากวันนี้ตั้งแต่เอมเพอรเรอร์ราชาดาบมาแล้วยังมีราชินีไม้เท้าอีกผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าให้คุณประโยชน์โดยตรงเลยนะเนี่ยคุณมีโอกาสเป็นลูกรักของเจ้านายถ้าคุณมีเจ้านายนะ แต่ถ้าคุณไม่มีเจ้านายคุณเป็นคนประกอบกิจาการทํางานอิสระฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้แปลว่าคุณจะได้ลูกค้าที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆลูกค้ารายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผู้คนชื่นชมให้การยอมรับลูกค้าชื่นชอบผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายเอ็นดูอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทําอะไรอยู่ก็แล้วแต่คนที่เกี่ยวข้องชื่นชมคุณและอีกความหมายหนึ่งคุณเองนั่นแหละที่จะเติบโตเป็นระดับเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าของกิจาการก็ได้เป็นหัวหน้าเขาก็ได้ได้เลื่อนตําแหน่งได้เติบโตในใสายงานได้และ ายงานที่มีการบังคับบัญชาลำดับชั้นตามลำดับขั้นแบบนี้ก็ยิ่งดีงานในเครื่องแบบก็เด่นประมาณนี้นะครับไปกันต่อเลยนะธาตุไฟก็เด่นธาตุไฟเด่นธาตุลมเด่นวันนี้โอเคไปกันต่อนะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีผมไม่เน้นเท่าไหร่เพราะนี่คือพลังงานรวมทุกท่านดูได้หมดนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับโอเคโอ้ยธาตุน้ำก็มาอารถ้วย4 of cups ใบนี้ก็เป็นใบไม่ดีม่ร้ายใบหนึ่งสถานการณ์นี้บริบทนี้ผมมองว่าเขามาแนะนําให้คุณอย่าตึงเกินไปดังที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ถูกไหมให้ยึดหลักทางสายกลางบางทีคุณยึดถือความถูกต้องคุณเป็นคนดีคุณทําสิ่งดีคุณชอบความถูกต้อง แต่บางทีคุณตึงเป๊ะเกินไปอ่าผ่อนคลายบ้างผ่อนคลายสถานการณ์บ้างดูทิศทางของคู่สนทนาดูทิศทางของสภาพแวดล้อมว่าเขาเครียดกันมากอยู่หรือเปล่าถ้าคนแวดล้อมเขากําลังเครียดอยู่อย่าเพิ่งไปเพิ่มประเด็นใดๆให้ดูทีท่าดูทิศทางของผู้คนเรียกว่าเป็นศิลป,ปะในการบริหารบรรยากาศเออบรรยากาศของผู้คนของสิ่งแวดล้อมบางทียกตัวอย่างที่ประชุมเครียดๆถ้าเราเพิ่มเรื่องเครียดเข้าไปมันยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าให้ไปทาตลกปกฮะไม่ใช่นะ หมายความว่าให้พูดสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องศิลปะในการเจราจานั่นแหละผมว่าคุณทําได้คุณเป็นคนเจตนาดีเพราะฉะนั้นการสื่อสารที่ดีโดยไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปจะทําให้บรรยากาศดีและทุกสิ่งทุกอย่างสามารถดําเนินไปได้อย่างถูกต้องงดงามนะครับโอเคไปกันต่อนะแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณทําได้หลายเหตุการณ์น่าจะเคยคลี่คลายเพราะความสามารถในการเจราจาของคุณถูกไม่ถูกเออ ในบางท่านนะในบางท่านอาจจะเคยเป็นคนกลางเป็นนักเจรจาที่ดีได้ด้วยแล้วก็เดือดแฮงแมนไม่ต้องกลัวแฮงแมนไพ่มีดีมีร้ายแฮงแมนนี้บ่งบอกชัดเจนในบริบทนี้ว่าบางทีคุณรอคอยสิ่งดีๆมานานแสนนาน จนอาจจะท้อใจแล้วว่าทําไมฉันไม่ได้รับความสุขสบายเหมือนคนอื่นๆเขาหรือไม่ได้รับความสุขสบายเท่าที่อยากจะได้สักทีมันมีเหตุผลดังกล่าวไปแล้วคนบางคนเขาทาบุญเก่ามาเยอะมีบุญเก่ามาเยอะเกิดมาในครอบครัวร่ํารวยเกิดมามีเงินมีทองเลยอันนั้นก็เป็นบุญเก่าอย่างนึงหรือบางคนที่เขาทาคุณงามความดีสะสมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยอยู่ในศีลในธรรมถูกอบรมบ่มนิสัยมาในทางที่ดี เก็บแต้มบุญมาเยอะทั้งบุญเกา่าบุญปัจจุบันเขาก็อาจจะแซงหน้าคุณไปซึ่งคุณไม่ต้องไปมองคนอื่นอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่เกี่ยวกันนะครับนะถ้าคุณรู้สึกว่าเห็นใครสุขสบายแซงหน้าคุณไปอยากได้อย่างเขาให้อนุโมทนากับเขาเดี๋ยวคุณก็ได้ด้วยจริงๆเพราะคุณเจตนาดีหวังดีการอนุโมทนาบุญกับผู้อื่นนะเห็นคนอื่นได้ดีอนุโมทนากับเขาเดี๋ยวเราก็ได้ด้วยไม่นานเกินรอถ้าคุณกำลังรอคอยสิ่งดีๆอยู่เร็วๆนี้มาแน่นอน แต่จะเร็วมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่วาสนาแต่ละท่านนะครับบางทีผมต้องแนะนํากันอยู่บ่อยๆนะกับการดูดวงหรือการทํานายทายทักแบบนี้คนเราบางทีสิ่งดีๆกําลังจะมาแล้วแต่บางทีใจหม่นหมองหรือว่ากังวลล่วงหน้า คิดเรื่องไม่ดีกลัวในสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นหรือไม่พอใจไม่สบายสิ่งดีๆก็ไม่เข้านะครับอืมอยากให้สิ่งดีๆเข้าอยากให้บุญเข้าต้องทําใจสบายๆนะเอออันนี้เคล็ดไม่ลับผมก็ไม่ได้พูดเองอีกเช่นเคยนะอันนี้พระท่านก็สอนมานะครับเวลาจิตใจไม่สงบจิตใจคิดลบคิดกังวลบุญไม่เข้านะสิ่งดีๆไม่เข้าทําใจให้สบายแล้วสิ่งดีๆจะเข้าเออลองดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมในทันทีให้ลองปฏิบัติดู บอกแล้วเราไม่งมงายเราไม่ยัดเยียดความเชื่อประหลาดๆให้กันแต่เราจะเน้นสิ่งที่ทําได้จริงสัมผัสได้จริงคุณไปลองดูได้เลยยิ่งสบายใจสิ่งดีๆยิ่งเข้าก็ประมาณนี้นะครับเอาไปลองดูได้นะยิ่งสบายใจโชคดียิ่งเข้านะเออโอ้โหเจ็ดเหรียญยินดีล่วงหน้า seven of pentacles ตําราว่าไว้เมื่อใบนี้ปรากฏเเหรียญ seven of pentacles แปลว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มาถูกทางแล้วสามารถดำเนินการต่อไปได้เลยคิดอ่านการใดสามารถประกอบกิจการงานต่างๆตามที่มุ่งหวังตามดังประสงค์ได้คุณมาถูกทางคุณยึดถือความถูกต้องคุณชอบช่วยเหลือผู้คนหรือทำกิจการใดก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและส่วนรวมแบบนี้ทำต่อไปได้เลยรวมไปถึงท่านที่อยากมีกิจการส่วนตัวอยากสร้างกิจการส่วนตัวสามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับไม่ต้องรอความพร้อม100%เอร์เซต์ ไม่ต้องรอความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะถ้ารอความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่ได้เริ่มสักทีพร้อมแค่ไหนเริ่มแค่นั้นเอาตามกําลังนนกน้อยทํารังแต่พอตัวค่อยๆเริ่มไปจากเล็กไปสู่ใหญ่จากน,น้อยไปสู่มากแบบนี้ได้เจ็ดเหรียญมาการันตีคอนเฟิร์มว่าคุณสามารถเติบโตได้ด้วยตนเองเติบโตได้แน่ๆยึดหลักความถูกต้องไว้เป็นใช้ได้คุณงามความดีของคุณจะนําความเจริญมาให้คุณนะครับอืมแล้วก็ความโชคดีอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดจากสิ่งดีๆที่คุณทําไว นี่ไงเห็นเห็นเลยไหม The High Priestess ไพ่นักบวชหญิงที่ผู้ทรงสเสน่ห์ลึกลับหน้าค้นหา และบ่งบอกถึงความสามารถที่ซ่อนอยู่ลึกๆในตัวคุณคุณเป็นคนมีความสามารถที่มีสเสน่ด้วยในคนคนเดียวกันไม่ธรรมดาใบนี้ปรากฏเมื่อไหรตำราว่าไว้ว่าเป็นเรื่องของการใช้สเสน่ห์ให้เป็นประโยชน์นะครับการดึงดูดผู้คนเข้ามาด้วยวิธีการที่ถูกต้องการบริหารการจัดการชีวิตการใช้สเสน่ห์ไปสู่สิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้งานกิจการหรือการเจรจาลื่นไหลแบบนี้นะทั้งสเสน่ห์และความสามารถของคุณใช้ควบคู่กันในทางที่ถูกต้อง คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างมากมายรีความหมายหนึ่งตีความได้ด้วยว่านอกจากทางโลกที่คุณจะดูแลบริหารจัดการได้อย่างดีแล้วคุณยังสามารถอยู่ในทางธรรมได้ดีด้วยเช่นกันทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียประมาณนี้เลยโอเคไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นเรื่อยๆอยากให้ดูให้ต่อเนื่องอย่าก,กดข้ามนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆได้นะถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆได้นะครับ โอ้เด็กถือดาบความมุ่งมั่นตั้งใจเพ of อฟซอสมุ่งมั่นตั้งใจศรัทธาแรงกล้าคิดดีทำดีได้ดีใบนี้คุณมาถูกทางแล้วโอเคถ้าลมก็เด่นไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกเลยนะดูให้ต่อเนื่องอย่าก,กดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลาอืมตลอดเวลาราชาไม่เท้าไม่ธรรมดาเอ้ย Uh, King of Wand s วันนี้มีทั้งราชาไม้เท้าและราชินีไม้เท้าผู้หลักผู้ใหญ่เด่นมากธาตุไฟก็เด่นนะครับธาตุอื่นๆก็ดูได้ดังกล่าวนะแล้วก็ uh, มันมีความเป็นคู่กันด้วยอราชาไม้เท้าราชินีไม้เท้านอกจากเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ของผู้คนทั่วไปแล้วถ้าคุณคาดหวังเรื่องการหาคู่ครองที่ศีลเสมอการคุณมีโอกาสได้นี่ไพ่คู่ราชาไม้เท้าราชินีไม้เท้า จะเจอคนเก่งเจอคนดีศีลเสมอกันบาร,รมีเสมอกันไม่ยากถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ก็มีโอกาสได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เด่นแบบมาจีบกันจีจา้าจีจา๋าไม่ขนาดนั้นถ้าจะมีคนมาเกี่ยวข้องกันผมมองว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องด้านการงานมากกว่าเข้ามาช่วยเหลือกันด้านการงานอะไรแบบนี้แล้วก็ถูกจริตถูกใจความสามารถความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อยจากกรณมิตรแบบนี้ส่วนจะเป็นคู่รักไม่ค่อยว่ากันไปแล้วแต่แต่ละท่านนะครับ แต่ละท่านไม่สามารถเหมือนกันได้นะครับแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านแต่ละคนต่างกันไปนะแล้วก็มาดูกันต่อเลยนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโอ้โหอัศวินถ้วยไม่ธรรมดาเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเกี่ยวกับเรื่องอความสัมพันธ์ส่วนบุคคลคุณจะเป็นที่รักของผู้คนทั่วไปจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นคนดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะอะไรเพราะคุณทําคุณงามความดี คุณจึงดึงดูแต่สิ่งดีๆประมาณนี้บางท่านไทยอาจจะแย้งว่าเอ้ยบางทีก็เจอคนไม่ดีคนไม่พึงประสงค์อันนั้นเขาอาจจะเป็นอุปสรรคบททดสอบเล็กๆน้อยๆเข้ามาก่อกวนจิตใจเราทดสอบความเข้มแข็งของจิตใจเราก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าคนส่วนใหญ่ดีคนส่วนใหญ่มาดีส่วนใหญ่คืออะไรส่วนใหญ่ก็ยกตัวอย่างเช่นคุณรู้จักคน100คนอาจจะมีประหลาดๆสักสองสามคนแต่อีก90กว่าคนเขาดีกับคุณแบบนี้นี่คือคนส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับ ยินดีด้วยเลยดวงกำลังดีนะไพ่ามาวันนี้ไม่มีไพ่เสียเลยนะเต็มที่มีดีมีไลายก็แฮงแมนเมื่อกี้ก็คือรอคอยสักหน่อยอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ยังไม่มีไพ่เสียใดๆเลยวันนี้ถือว่าดวงดีนะครับเป็นการเสี่ยงทายที่พลังงานดีมากวันนี้มารับไปด้วยกันเลยแล้วก็โอ้สองเหรียญดับเบิลมาแล้วมาแล้วสองเหรียญดับเบิลวันนี้ไม่ธรรมดา สเหรียญสองใบจากไพ่สองสำรับออกมาคู่กันยืนยันคอนเฟิร์มว่าคุณมาถูกทางยึดถือคุณงามความดียึดถือความถูกต้องเดินทางสายกลางอย่างเหมาะสมไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปไม่หนักไม่เบาเกินไปบาลานซ์ชีวิตดีๆแล้วคุณจะมีความสุขความเจริญยั่งยืนเอา้ามาสเหรียญดับเบิลแล้วจะมีไพ่ดับเบิลอะไรเพิ่มอีกไหมมาดูกันสิพลังงานดีๆวันนี้เออ ดูให้ตลอดนะครับอย่าก,กดข้ามนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเพราะเราเปิดกันสดๆนี่เจ๊เจ็ดเหรียญดับเบิ้ลเอ้ยไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ก้าวหน้าแน่นอนจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับบางท่านคิดอ่านการใดอยากริเริ่มสิ่งใดทำได้สำเร็จ ไปได้สวยมาถูกทางตัดสินใจถูกต้องและเป็นการเงินที่ดีด้วยเจ็ดเหรียญเนี่ยอนาคตมั่งคั่งแน่นอนส่วนท่านที่มีกินมีใช้สุขสบายอยู่แล้วยิ่งรวยมากขึ้นอ่านี่ว่ากันตามตำราเลยนะครับไม่ได้อวยกันนะครับเรื่องจริงนะครับนะท่านที่สนใจไพ่ย,ยิปซีลองไปหาตำราอ่านดูได้เลยแต่ผมไม่ได้รับสอนนะหนังสือมีขายเยอะแยะนะครับทั้งภาษาไทยต่างประเทศแล้วก็ว่ากันไปตามศรัทธาเลยเออไพ่ย,ยิปซีเป็นอะไรที่น่าอาศัศจรรย์ใจ ดูกันทั่วโลกอืมมีมานานหลายร้อยปีตำราว่าไว้ชัดเจนในความหมายของไพ่แต่ละใบคุณลองไปศึกษาดูได้แต่ย้ำนะว่าผมไม่ได้สอนนะเออไม่มีลูกศิษย์นะโอ้ราชาถ้วย King of Cups ผู้ใหญ่อีกแล้วผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้วจะได้สปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ยเออคนค้าคนขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่คนทำงานประจำ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเมตตาเอ็นดูคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามความเหมาะสมและอีกแน่นอนที่สุดนะครับท่านที่ทำงานอยู่ในอาชีพที่มีสายงานบังคับบัญชาคุณจะเติบโตตามลำดับขั้นผู้ใหญ่เมตตาคุณมากหรือตีความในด้านความสัมพันธ์จะเจอมิตรดีกะะัลยาณมิตรที่ดีมีความเพียบพร้อมไม่ใช่มิตรธรรมดาแต่เป็นมิตรที่มาพร้อมความร่ำรวยมั่งคั่ง พร้อมมาสนับสนุนแบบนี้โอ้โ oh, หไม่ธรรมดามีโอกาสมีคนมาซัพพอร์ตคุณนะแต่ต้องเข้าใจกันตรงกันก่อนนะซัพพอร์ตไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณให้คุณอยู่เฉยๆไม่ใช่นะครับซัพพอร์ตในที่นี้คือคุณต้องทำงานทำการไปตามปกติเออทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่แล้วขาดเหลือสิ่งใดมิตรคนนี้เพื่อนคนนี้จึงจะยื่นมือเข้ามาช่วยในสิ่งที่คุณขาดประมาณนี้นะคุณต้องดูแลตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะครับโอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยิ่งเปิดยิ่งดีอย่ากดข้ามนะครับยิ่งเปิดพลังงานยิ่งดีเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออบอกแล้วโอ้โหเทมนด์ n นการบริหารจัดการที่ลงตัวการผ่องถ่ายยักย้ายถ่ายเทพลังงานเรียกว่าการบาลานซ์ชีวิตจัดการสมดุลชีวิตรวมถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากจุดหนึ่งไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงดีๆจะเกิดขึ้นจากคุณงามความดีของคุณเองรับไว้เลยไปกันต่อ มไม่ธรรมดายิ่งเปิดยิ่งดียิ่งเปิดยิ่งดีย,งดย,งดยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆบอกแล้วนะมาลุ้นไปได้วยกันการเสียงถ่ายแบบนี้9้าเหรียญไนโอเพนตะเคิลไพ่มหาเศรษฐีรับไว้เลยผมรับด้วยโชคดีไปด้วยไไกันใบนี้คือความอุดมสมบูรณ์เกือบสุดอีกนิดเดียวก็10เหรียญและ9เก้าเหรียญมาได้เยอะแล้วคำทำนายแรกคือคุณมีดวงเศรษฐีหมายความว่าชีวิตนี้จะไม่ลำบาก นับวันนับปียิ่งดีขึ้นเรื่อยๆขอให้ยึดมั่นในความดีแล้วกันอย่าไปทําอะไรพิสดารอย่าไปทําอะไรแผลงๆอย่าไปหลงคารมใครอะไรแบบนี้ประคองจิตประคองใจอยู่ในความถูกต้องให้ดีเพราะสมัยนี้สิ่งยั่วยุยัวย่วยเย้ามันเยอะนะครับนะคนมิจฉาชีพอะไรก็เยอะวิธีเอาตัวรอดง่ายๆอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนแค่นี้เอาตัวรอดได้โอเคไปกันต่ออนาคตรวยแน่นอนหรือบางท่านรวยอยู่แล้วจะรวยยิ่งขึ้นอ่า ไม่ธรรมดาไปกันต่อนะครับอืพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอีกสักสองใบก็พอแล้ววันนี้ยิ้มสบายใจละโชคดีใหญ่กำลังมาจากความดีที่คุณทำไว้เป๊ะเปิดกันเห็นๆคุณก็เห็นผมก็เห็นพร้อมกัน the emperor double ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ emperor สองใบาตามตำราว่าไว้ ใบเดียวก็สุดยอดแล้ว2ใบคือพลังงานดับเบิลทวคูณเอ p มเ o อรเใบโดดเด่นมากคุณราศีเมษคุณยิ้มก่อนเลยราศีอื่นก็ยิ้มได้นะไม่ใช่เฉพาะราศีเมษเพียงแต่ราศีเมษเด่นเป็นพิเศษสำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้ความเอ p มเ o ออร ตัวคุณเองจะเติบโตมีอำนาจวาสนาบาร,รมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีตามความเชื่อและอีกความหมายหนึ่งดังกล่าวไปแล้วว่าผู้ใหญ่เมตตาดีเติบโตแน่นอนงานที่ทําในสายงานบัญชาเติบโตแน่นอนงานประจําโดดเด่นงานอิสระก็เติบโตได้เช่นกันอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีมากเพราะคุณทําความดีไว้เยอะเอ็มเปอร์เรอร์ดับเบิลไม่ธรรมดาขออีกใบส่งท้ายสวยๆเลยนะมาลุ้นกัน ใบส่งท้ายของวันนี้จะได้อะไรเออเห็นเห็นเลยนะหไม้เท้า s i of wands ไพ่แงหชัยชนะยินดีด้วยครับคุณมาถูกทางแล้ว ความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นตามหัวข้อนี้เนื่องด้วยคุณงามความดีที่คุณทำไว้ทำดีได้ดีคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนขอให้ยึดถือคุณงามความดีคุณมาถูกทางแล้วคิดอ่านการใดประสบความสำเร็จแน่นอนตามดวงชะตาดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆรีบไปทำความดีเลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความจเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ